เขียนจะมี tools อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคุย
ครับผมทีนี้หลายคนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพ พอจะมี แนะนำได้ไหมครับว่าปัจจุบันแอปพลิเคชันดังๆหรือว่าเว็บไซต์ดังๆอะไรมีการนำ HTML ห้า ไปใช้แล้วผู้คนรู้สึกว่าฮะนี่คือ HTML ห้า นั่นเหรออะไรเงี้ยนะลองยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
มันเออถ้าถ้าเป็นเว็บเลยเนี่ยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสไลด์อันนี้นะคะจะอยู่ในหน้าสักครู่นะคะหน้าสี่สิบสองค่ะสี่สิบเอ็ดสิบสองนะ
สี่สิบสองหน้านะครับวันนี้เราจะได้รับการเลคเชอร์แล้วนะฮะ อ่านี่คือตัวอย่าง
เอออันนี้จะเป็นเว็บไซต์นะคะที่หลายๆหน่วยงานเนี่ยตอนนี้ก็มีการพัฒนาพวกนี้จะเป็น HTML ห้า หมดเลยนะคะเออเดี๋ยวอีกเพจหนึ่งจะเป็นของ Prius นะคะท่านใดใช้ Toyota ขอ next อีกเพจหนึ่งแล้วกันนะคะ ขอ next สไลด์ให้เรานะโอเคนะคะตัวนี้ค่ะนะคะจะเป็นการทำ HTML ห้า นะคะ ของเว็บไซต์ Toyota เขาจะใช้คือมันจะไม่มีแฟลชแล้วนะคะจะเป็นการเขียนนะคะในลักษณะของภาษาสคริปต์นะคะจะว่าสคริปต์เข้ามาช่วยเราก็จะเล่าถึงประวัตินะคะในส่วนของเอ่อ Prius นะคะของ Toyota ไล่มานะคะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราใช้นะคะในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยตอนก่อนเราต้องมีพวกแฟลชใช่ไหมคะต้องมีการ plugin ต่างๆนะคะพอมาเป็นในส่วนของ HTML ห้า นะคะจะลักษณะ run เป็น lightweight ก็คือผ่านในตัวของ JavaScript นะคะพวกแอนิเมชันสวยๆพี่ก็จะทำการ run ผ่านสคริปต์นะคะเว็บไซต์ของเราเดี๋ยวนี้โฆษณานะคะมันจะทำการเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเราเซตในส่วน JavaScript ให้กี่นาทีนะคะให้เพจมันทำการเปลี่ยนในตัวของแบนเนอร์ไปนะคะนี่ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งที่มีนะคะตอนนี้หลายๆเว็บไซต์นะคะในในเมืองไทยเนี่ยก็คือเริ่มเริ่มทยอยละนะคะอย่างเห็นที่หนึ่งในเอ่อ เอ ไอ เอ นะคะของเว็บไซต์ของ เอ ไอ เอ เนี่ยก็คือของ Thailand นะคะเขาก็มีการพัฒนาโดยใช้ HTML ห้า นะคะเข้าเข้ามาช่วยในการเขียนในตัว
เมื่อกี้ มีใครเข้าใจแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าคือผมผมคือเมื่อกี้มีศัพท์เทคนิคเยอะมากครับถ้าเกิดว่ามีคนไม่เข้าใจผมจะได้ค่อยๆแปล
ยกมือยกมือนิดนึง
กรุณายกมือครับผมจะได้ปรับปรับเนื้อหาได้ถูกแต่เมื่อกี้เข้าใจใช่ไหมถ้าถ้าเข้าใจเราจะได้ห่อเลือดไปด้วยเลเวลนี้ถูกเลย รบกวนเราเรายังอยู่ในห้องเดียวกันใช่ไหม โอเคนะฮะครับเพราะว่าผมเป็นห่วงเพราะว่าว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนรู้เรื่องก็จะรู้เรื่องไปเลยในขณะที่คนไม่รู้เรื่องเนี่ยถ้าเกิดตามไม่ทันปั๊บมันก็เหมือนกับตกรถเลยครับ ทั้งทีนี้เราอยากเรามางานสัมมนาไทยแวร์แล้วอยากให้เราแบบเราไปด้วยกันเงี้ย
มีใครเคยเข้าเว็บไซต์แล้วเหลือช่องว่างๆที่มันไม่แสดงผลไหมคะ มีใครเคยเจอปัญหานี้ไหมคะแล้วทำยังไงคะ ทำมันไม่เข้าเลยเว็บนี้ หรือว่ายังไงคะมีใครเคยเจอปัญหาเวลาเข้าเว็บไซต์แล้วเปิดดูอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมีใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ ไม่มีใครตอบเลยค่ะ แต่มีแต่คนพยักหน้านะคะ แต่ไม่กล้ายกมือค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วเปิ้ลต้องการจะสื่อว่า
จะบอกว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนจาก เอช ที เอ็ม แอล สี่ มาเป็น ห้า ด้วย เพราะว่าเคยเจอปัญหาว่าทำไมเข้าเล่นเกมไม่ได้ เปิดหน้าเว็บนี้ไม่ได้เพราะอะไร หลายคนเจอปัญหานี้
อืมก็เหมือนเราไม่ได้ติดตั้ง Flash plugin ก็ถ้าเปรียบให้เปรียบเทียบนะฮะโครงสร้างมนุษย์เราให้ เอช ที เอ็ม แอล เป็นกระดูกนะฮะหน้าตาสวยๆแล้วหล่อเป็นภาษา ซี เอส เอส นะฮะ JavaScript ที่ทำงานภายในเพื่อให้เกิดกลไกต่างๆนี่ก็เหมือนเป็นอวัยวะภายใน แฟลชนี่ก็เหมือนเสื้อผ้าครับ มันมีเรื่องของว่าเราเราเราจะมีปัญญาซื้อแฟลชหล่อสวยแค่ไหนมาใส่ในหน้าเว็บนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ในเวอร์ชันนั้นก็จะแบบว่าแฟลชจะเป็น plugin ที่เสริมเข้ามาในตัวหน้าเว็บทำให้ตัวหน้าเว็บมันมีความสามารถอลังการมากขึ้นกลับกันมัน require plugin หมายถึงว่าถ้าคุณจะดูเวอร์ชันอลังการนี้ได้คุณต้องติดตั้ง plugin เข้าไปแต่ปัจจุบัน อุปกรณ์ที่จะมาดูหน้าเว็บเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่เครื่อง พี ซี Desktop อย่างที่เมื่อก่อนละปัจจุบันโทรศัพท์มือถือเพิ่มขึ้นตอนนี้ประมาณ สี่ร้อย ล้านเครื่องที่เป็นสมาร์ทโฟนและสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีความสามารถในการดูแฟลชได้เพราะว่ามันไม่เหมาะสมที่จะดูเพราะว่ามันหนักเครื่องเกินไปเขาก็เลยจะพัฒนาเป็น เอช ที เอ็ม แอล ห้า ขึ้นมาเพื่อให้มันเบาลงแล้วก็สามารถมีความสามารถแล้วก็ฟีเจอร์ในคล้ายๆแฟลชมากขึ้นอ่ะนั่นแหละครับผมทีนี้ ฟีเจอร์เด่นๆของการใช้งาน เอช ที เอ็ม แอล ห้า คืออะไรบ้างครับหรือถ้าเราจะไปใช้มันทั้งทีเนี่ยมันมันสามารถสร้างความอลังการยังไงได้บ้าง
คือเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปตรงนั้นผมขอเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยครับเมื่อวานผมก็เข้าเว็บนี้แต่ว่าผมปิด
อ่าได้ครับ
JavaScript ไว้ ในเบราว์เซอร์นะครับมันใช้งานไม่ได้ นี่คือเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องเรื่องคำว่า เอช ที เอ็ม แอล ห้า กับ ซี เอส เอส สาม กันก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่เขาพูดพูดกันเนี่ย แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในโค้ดหลังบ้านเนี่ยเขาจะมีภาษาอีกสองภาษา ทำงานอยู่ นะครับเราอย่าลืมตรงนั้นเราควรจะพูดบอกว่าเฮ้ยมันมี Document Object Model เข้ามาด้วยมันมี JavaScript เข้ามาด้วยผมเนี่ยผมผมมาสายภาพยนตร์ผมมาทำแค่ ซี เอส เอส แต่ว่าผมไม่มีความรู้เรื่อง programming เลยผมก็ไม่ไปจับ เอช ที เอ็ม แอล ห้า ของผมเนี่ยผมเอามาทำแค่ web content แต่ผมจะไม่สามารถที่จะทำให้มันเก็บข้อมูลจากหน้าเว็บไปได้ด้วย JavaScript เพราะว่าผมผมไม่สามารถที่จะไปนั่งเรียนเขียนโปรแกรมเป็น programming อื่นๆอีกเลยซึ่งตรงนั้นหนักที่สุดนะครับใครอยากจะศึกษาเรื่อง เอช ที เอ็ม แอล ห้า จะบอกไว้ก่อนนะครับคือมันจะมีบางคนที่เข้าเว็บแต่ว่าเบราว์เซอร์ตัวเองนะครับปิด JavaScript ไว้ปิดแฟลชไว้นะครับสมมุติว่าเราเข้าเว็บโป๊เนี่ยโฆษณาเยอะแล้วเราแล้วก็ปิด
บอกทำไมครับไม่
คือถ้าถ้าไม่ปิดมันจะมารบกวนใช่ไหม
เออ
เราก็เราก็ปิดอันนี้คือช่องทางหนึ่งแต่แต่บางเว็บถ้าปิดปุ๊บ JavaScript ถ้าเอา เอช ที เอ็ม แอล ห้า แต่ว่าเขียน JavaScript เขียนอะไรเข้ามาเยอะๆมันใช้งานไม่ได้อะ
อืม
มันก็เป็นการสื่อสารไม่ครบถ้วน
อ่า
ขอขอฝากไว้อันหนึ่งว่าคำว่า เอช ที เอ็ม แอล ห้า เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งเล็กๆเดี๋ยวกลับมาผมเอาต่อนะครับจากนี้ไปแต่ว่าอย่าลืมฝากอันนี้ไปด้วยเรื่องของ
ครับผม
JavaScript แล้วก็ Document Object Model มันคืออีกหนึ่งหรือสองภาษาที่ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
จะต้องศึกษาควบคู่กันไปด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
ครับผมอ่ะเมื่อเขาโยนเผือกร้อนมาให้แล้วครับคุณปาล์มครับ
ครับผมก็ขอเสริมจากที่อาจารย์สุประเดชพูดนะคือเหมือนว่า เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยเป็น เป็นเหมือนโครงสร้างของเรา ซึ่งเหมือนมีกระดูกแต่ว่าเดินไม่ได้ต้องใช้ JavaScript ตัว JavaScript ก็เป็นเหมือนเส้นเอ็นที่คอยยึดกระดูกให้มันสามารถขยับได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งเดิมทีถ้าเป็นเวอร์ชันสี่ มันจะเป็นการแบบเหมือนเพิ่มแขนหุ่นยนต์เข้ามาข้างนอกอะไรประมาณนี้ครับ เช่นแฟลชอะไรเงี้ย ซึ่งตัว เอช ที เอ็ม แอล เวอร์ชันห้าเนี่ย มันเพิ่มความสามารถด้านการ ทำงานด้านมัลติมีเดียเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ ส่วนก็ลดแท็กเดิมๆซ้ำๆที่มันทำงานซ้ำซ้อนหรือว่าทำให้โครงสร้าง ซับซ้อนอะไรเงี้ย มันก็จะเพิ่มแท็กที่ ที่เป็นภาษามนุษย์มากขึ้น เช่น header footer อะไรเงี้ย content หรืออะไรก็ตาม ซึ่งเดิมทีแบบ เวลาเราเข้าเว็บเนี่ยเราจะเปิด ดูโค้ดดู โอ้โห จะเกิดปัญหาตรงที่ว่า ถ้าสมมติว่าโปรแกรมเมอร์คนก่อนทำตั้งชื่อ โอ้โห ไอ ดี อะไรไม่รู้ something A B C D A B C D ซึ่งเราไม่รู้ว่า ไอ้คัส A B C D เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเป็นเวอร์ชันห้า มันจะเป็นบอกได้เลยว่า อ่ะ ตรงนี้คือ header นะ ตรงนี้คือ nav nav ก็คือเป็นเมนูอะไรประมาณนี้ คือมันสามารถ คนที่จะพัฒนาต่อมองได้ออกมองออกได้เลยว่าเฮ้ย มันคือตรงไหนของโครงสร้างเว็บไซต์นะอะไรประมาณนี้คือไม่ต้องแบบมานั่งแก้โค้ดนั่งปิดตรงนั้นตรงนี้เพื่อจะมาดูอะไรประมาณนี้ แล้วก็ จะทำให้คนคนภายนอกที่ ที่ไม่ได้เข้าใจภาษา เอช ที เอ็ม แอล แต่ว่าสามารถดูเข้าใจว่าไอ้ตรงนี้มันคือ header นะ ตรงนี้คือ footer ตรงนี้ header คือส่วนหัว nav ก็คือเมนูอะไรประมาณนี้ article ก็คือเป็นเหมือน อ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือนที่เก็บคอนเทนต์อะไรประมาณนี้ เป็นเหมือนตู้ที่เก็บเก็บ
มีการบ่งชี้ถึงส่วนต่างๆของแต่ละเว็บว่ามันทำหน้าที่อะไร
ใช่
อ่าอันนี้จะเป็นจะเป็นจุดที่ดีมากถ้าคุณพัฒนาเว็บสำหรับผู้พิการทางสายตาครับ
ใช่ครับ
เพราะว่า เวลาผู้พิการทางสายตาส่วนใหญ่เวลาเขาใช้เว็บนะฮะเขาจะใช้โปรแกรมช่วยอ่าน โปรแกรมช่วยอ่านเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าเราเอาเมาส์ไปวางแล้วก็จะอ่านเป็นคำพูดอะไรนั่นเองแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย เอ่อ developer หลายคนก็พัฒนาแบบเอาอลังการเต็มที่เลย บุ๊บว้าเมนูกระโดดเด้ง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 ได้อะไรเงี้ยฮะแต่ปัญหาผู้พิการสายตาก็จะมีปัญหาในการเข้าอ่าก็ ตัว เอช ที เอ็ม แอล ห้า เนี่ยบางทีเวลามันแบบว่ามันสามารถบอกเป็นพื้นที่ได้ว่าพื้นที่นี้คือ header อ่าไม่ต้องมีไม่ต้องมีมายุ่งอะไรกับเรื่องของการ control เฉพาะเมนูที่บอกเวลาเอาเมาส์ไปวางปุ๊บบอกว่าเป็นเมนูนี่คือ home นี่คือเมนูต่างๆนี่คือ about นี่คือหัวข้อต่างๆทำให้ผู้นั้นผู้พิการสายตาเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วก็รู้เรื่องมากขึ้นอ่านี่แหละครับ หมดแล้วเหรอครับนี่ผมแย่งพูดใช่ไหม ขอบคุณ อ่ะ ทีนี้ พอมันมีฟีเจอร์เด่นขนาดนี้แล้วเนี่ยทิศทางของการพัฒนามันเป็นยังไงบ้างฮะอยากจะสอบถามทางคุณทางคุณจิรวัฒน์หน่อย ว่าทาง Intel เองตอนนี้ก็สนับสนุนมี Intel Developer Zone แล้วบรรดานักพัฒนาทั้งโลกเนี่ยเขาพร้อมจะปรับตัวไปยัง HTML ห้า มากขนาดไหนครับ
สวัสดีครับ ก็ในมุมของเอ่อคือแนวโน้มผมพูดภาพกว้างแล้วกันนะครับ แนวโน้มเนี่ยนะครับของการพัฒนาเองเนี่ยจะเห็นว่านอกเหนือจาก พี ซี Desktop ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับ ในช่วงระยะไม่เกิน สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการบูมนะฮะของของอุปกรณ์ที่เป็นสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตเนี่ยค่อนข้างมากนะฮะ ความหลากหลายของอุปกรณ์เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองเองก็คือความหลากหลายของแพลตฟอร์มหรือระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้เนี่ยในมุมที่ว่าในอดีตเนี่ยนักนักพัฒนาเนี่ยจะต้องเหมือนกับเลือกนะครับในเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ แน่นอนครับคือการทำแบบนั้นเนี่ยมันก็จะไปยึดอยู่กับในเรื่องของตัว device ต่างๆนะครับ การมีทางเลือกของตัวเทคโนโลยีที่เป็น HTML ห้า เนี่ย มันจะสอดคล้องนะครับ ในเรื่องของการที่จะช่วยให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถ ทำแอปพลิเคชันเนี่ยได้ได้เร็วขึ้นในในราคาต้นทุนที่ถูกลงถูกลงนะครับ แล้วก็ โอกาสในมุมของนักพัฒนาเองเนี่ยก็จะสร้างในเรื่องของรายได้นะครับจากการทำเนี่ยที่มากขึ้นนะเนื่องจากว่าตัว HTML ห้า เนี่ยมันมีจุดกำเนิดก็คือว่า ต้องการที่จะ ทำให้เกิดการใช้ภาษาอันเดียวเนี่ยสามารถรองรับได้ทุกแพลตฟอร์มนะไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการที่เป็น iOS นะครับหรือของ Google Android นะครับหรือจะเป็นของ Microsoft Windows นะครับ การการมีแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการที่จะลด cost ตามที่ ตามที่ได้กล่าวมานะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ย บทบาทของ Intel เองเนี่ยนะครับตัวผมเองเนี่ยจะมาจากแผนกที่ชื่อว่า Software and Service Group นะครับแผนกนี้เนี่ยนะครับเรามีหน้าที่ในเรื่องของการที่จะช่วยสนับสนุนนะครับนักพัฒนาเหมือนกับพวกเราที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะครับ สิ่งที่นักพัฒนาต้องการเนี่ยนะครับก็คือว่า นอกเหนือจากการได้ภาษาที่ดีๆมาตรงนี้นะครับ นักพัฒนาเองก็ต้องการในเรื่องของช่องทางนะครับในการที่จะกระจายในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยด้วยหรือโอกาสในการขายนะครับ ในมุมของทีม Software Group เนี่ยเราเลยมาพร้อมกับโครงการอันหนึ่งที่ชื่อว่า โครงการ Intel Developer Zone นะครับโครงการนี้เนี่ย มีวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับ ด้วยการหลักๆเนี่ยสองข้อนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ Intel Developer Zone เนี่ยจะเป็น ชุมชนนะครับสำหรับนักพัฒนานะครับ คนที่เป็นซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์หรืออาจจะเป็นนักศึกษาเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีนะครับประเด็นอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ development นะครับสิ่งที่ develop เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าในในมุมของประวัติศาสตร์อันยาวนานเนี่ยของ Software Group เนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีในช่วงตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีเนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะแต่ธีมหลักของปีนี้เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของ การช่วยให้ให้การช่วยเหลือในเรื่องของตัว เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ นะครับช่วยอย่างไรนะครับก็คือในเรื่องของการมีพวก Software Tools หรือ Utility นะครับซึ่ง Software Tool หรือ Utility เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับในโครงการ Intel Developer Zone เนี่ยมันจะมีหลาย section นะครับเราอาจจะมอง section ที่หนึ่งเนี่ยแบ่งประเภทตาม device นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของแท็บเล็ตนะครับหรือตัวที่ผมถืออยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของที่เป็น Ultrabook นะครับซึ่งตัวนี้ได้มีการติดตั้งตัว Windows แปดนะครับที่เป็น License เต็มนะครับ นอกคือนอกจากดูในตาม device แล้วเราจะดูตามเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งจะตรงกับหัวข้อที่ทุกคนเนี่ยสนใจที่มาในงานวันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ นะครับ tools ที่มีเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของภาพใหญ่นะครับของโครงการ Intel Developer Zone นะครับก็ มีในเรื่องของ bullet แรกเนี่ยก็คือสนับสนุนทางด้านการพัฒนานะครับ เเราจะทยอยออก tools ที่จะ support นะครับในเรื่องของตัว เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ อันที่หนึ่งนะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับก็คือเราเรียกว่า เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ Encapsulator นะครับ Encapsulator คืออะไรครับคือ เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ นั่นมันเป็น Web Application ตัว tools ตัวนี้เนี่ยมันจะ encapsulate ผมไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยยังไงนะก็คือ เอ่อเอาเอาเป็นว่าเอาแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยที่เป็น Web Based เนี่ยมารันในลักษณะของออฟไลน์หรือเป็นเหมือนกับ Desktop Application ได้ นะครับ Tools ตัวนี้ก็อยู่ใน Community ตรงนี้นะครับตัวที่จะทยอยออกมาเนี่ยก็ เนื่องจากว่า เอ่อ Intel เนี่ยตัว Product หลักเนี่ยมันมี ซี พี ยู นะครับที่เป็นกลุ่มตระกูล Core i ต่างๆรวมไปถึงที่เป็น Atom นะที่เป็น ซี พี ยู ประหยัดพลังงานเนี่ยซึ่ง ซี พี ยู ของ Intel เนี่ยมันรันได้ทั้งที่เป็นของระบบปฏิบัติการของ Apple ของ Android นะครับ ระบบปฏิบัติการอีกอันนึงก็คือเป็น Chrome นะครับ Tizen แล้วก็มีใน part ของที่เป็น Windows ที่เป็นตัวหลักเนี่ย ในเมื่อ ซี พี ยู มันรันได้หลายแพลตฟอร์มเนี่ยตัว Community ของไอ Intel Developer Zone เนี่ยก็จะออก tools นะฮะที่จะเป็นการ migrate ข้ามระบบปฏิบัติการนะครับ อันนี้ก็ผมก็แนะนำว่าให้ลองเข้าไปเยี่ยมชมใน community นี้บ่อยๆนะฮะตัวที่จะออกมาเนี่ยนะครับ ในช่วงปลายปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ iOS migration ที่สามารถที่จะ port นะครับแอปของเราเนี่ยนะให้อยู่ในรูปของ เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ แล้วก็จะไปรันบนแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ